กองบัญชาการกองทัพไทยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการตักบาตรพระสงฆ์ หกร้อยสิบ รูป จาก สามสิบห้า วัดทั้งกรุงเทพและปริมณฑล โดยมีการตั้งแถวตักบาตรเป็นตัวเลข หกสิบ การปล่อยโค ปล่อยนก ปล่อยปลา และการบริจาคโลหิตนอกจากนั้นยังมีการบรรยายพิเศษเรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการชั้นสูง และคณะสมาคมแม่บ้านกองทัพไทยเข้าร่วม เพื่อเป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ให้กำลังพลได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งเป็นการปลูกฝังให้มีคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ